วันนี้จะมาชวนคุณพ่อคุณแม่ไปส่งเสริมพัฒนา อี คิว ลูกในด้านที่สองค่ะ ก็คือด้านเก่งค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าเราเอาแนวคิดทฤษฎีเรื่องของการพัฒนาส่งเสริม อี คิว ตามหลักของกรมสุขภาพจิต ซึ่งมีสามด้านด้วยกันก็คือด้านดี ด้านเก่ง แล้วก็ด้านสุขมาส่งเสริมให้กับลูกของเรา ผ่านไปแล้วข้อแรกนะคะก็คือด้านดีนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องของด้านเก่งกันละค่ะ เราจะส่งเสริมให้ลูกของเรามี อี คิว ในด้านเก่งในเรื่องอะไรได้บ้างนะคะเก่งในเรื่องแรกก็คือผู้ปกครองจะต้องส่งเสริมให้ลูกของเราเนี่ยเป็นเด็กที่มีแรงจูงใจในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ประสบความสำเร็จ ส่งเสริมให้ลูกเนี่ยมีความมุ่มานะพยายาม และอย่างที่สองนะคะผู้ปกครองก็ควรจะต้องฝึกให้ลูกของเราเนี่ยเป็นเด็กที่รู้จักตัดสินใจแก้ปัญหาให้ได้ด้วยค่ะ โดยเราอาจจะเริ่มฝึกจากการที่ให้เขาเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆแก้ไปตัดสินใจแก้ปัญหาโดยหาสาเหตุมีทางเลือกที่หลากหลายให้เขาเรียนรู้ในการที่จะตัดสินใจแก้ปัญหาค่ะ สำหรับ อี คิว ด้านเก่งด้านสุดท้ายนะคะ ก็คือเราจะต้องฝึกให้ลูกของเราเนี่ยเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกในทางที่เหมาะสมค่ะโดยเราจะต้องคอยสนับสนุนให้ลูกเราสามารถที่จะทำอะไรในสิ่งที่เขาชอบนะคะ แล้วเราก็คอยอยู่ข้างๆประคับประคองเขาสร้างความมั่นใจให้กับเขา และสิ่งที่อยากจะย้ำก็คือการแสดงออกในสิ่งที่เหมาะสม เราควรจะต้องให้ลูกรู้จักที่จะเลือกนะคะว่าสิ่งใดควรทำและสิ่งใดไม่ควรทำก็เป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองทุกคนนะคะ ในการสร้างเสริมพัฒนา อี คิว ให้กับลูกของเราค่ะ และถ้าหากว่าอยากจะฟังจิตวิทยาการเลี้ยงลูกเชิงบวกก็กดติดตามพยาบาลพี่หนุ่ยไว้ได้ค่ะหรือถ้าสนใจเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูกนะคะ ก็แนะนำมาได้ที่ใต้คลิปค่ะ ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้ผู้ปกครองท่านอื่นๆด้วยนะคะ